หมดแรง
กล้องถ่ายเดี่ยวอ๋อโอเค
โหป่ะเพื่อนแถวเนี้ย เอาพอดีกัน
โอ้โหแล้วก็เอามา ไอ้ท็อปปีนไปไม่ให้มันอ่ะ มีข้างเดียว เห็นครับเห็นอยู่ครับ อาจารย์เขาผ่านมาก่อน อาจารย์เขาผ่านมาก่อน กำลังขึ้นลำแล้วเนี่ย
ดูวุ่นวายเนาะ
คอปเตอร์ข้ามเลยได้ไหมเพื่อน ข้ามเลยได้ไหม
เสานะ มันก็โยกเยกอยู่แล้วอะ
สอง
ได้ งานยากแล้วเพื่อน
พระบิดาที่กูวิ่งเป็นกูแล้ว อุ้ย
ใส่สัญญาณ เออ มันหลวมว่ะ
ว้าว เอาเสียงออกได้
ไม่ได้ ไม่ได้เลย
มีคงมีเขินเพื่อนกันนะเนาะวันนี้กูตื่นให้ไปเคลียร์ภาระให้เสร็จสิ้นเถอะ Sorry บอ sorry แม่งมึงทำงานอีต้นตีน รถทำเหี้ยอะไร
อยากลบ
แล้วมันเลิกบล็อกยัง
เลิกแล้วบอกเลิกบล็อกเองด้วยแต่เนี้ยโคตรเก่งอ่ะ
เอ้า
เออซิงเกิลอีกเลยบอก
มิ่งและจืดเลย
เกาหลีเกาหลีอะคือแบบพรีเมียม
มันเอาน็อตใส่เหรอวะ
เรียนอัพใช่ไหมพรีเมียมอัพอะ เด็กพรีเมียมจ๋าเลย พรีเมียม เนี่ยหมูปรีชา เข้าไปรอบละ30,000เจอก่อนแล้ว3 รอบยังไม่ได้อะไร คนไทยอะ เจอแล้วรอบ500ไปเลย ลืม
สวยแล้ว
มีอะไรแล้วแบบไม่มีแบบข้อแม้ข้อ
น็อตไม่ตรงรูเลยอัน
อะไรนะ
น็อตมันไม่ตรงรูเลย
มันต้องมีมั่งแหละเพื่อน ไม่ได้แล้ววะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย ทำนะ มาใช่ไหมฟิตปัดเลย ยังไม่ได้ขึ้นเลย ฟันกาแฟอย่างนี้ฟันหนักไม่มี นี่แดกกาแฟ
มหาหิงเริ่ม4 ทุ่ม
โอ้โห
กูดึงแดก
แล้วกว่ามึงจะได้ดูชิบหาย ไม่ต้องแดกแล้วเราอ่ะดูมาหาหิง
เดินแล้วก็กลับไงไปปุ๊บเดินแล้วก็กลับ
เอาก็สามแสน
มึงจะเอาไง
ไม่รู้
มึงก็รีบตัดสินใจเลยไอ้สัตว์
ไอ้ดายังไม่ออนเลย
แล้วว่าคนเชียร์จะอยู่
มึงทักชวนให้หน่อยดิ
ไอ้ด้านนะ
ดาจิรกิจอะ ถามว่า
จี
มึงถาม
นี่ปะ
เอ้ยถามว่าอะไรดีวะเพื่อน
จาน น็อตมันไม่ตรงรู
แป๊บนึงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เดี๋ยวพูดท้องอ่ะนาย
มันตรงแค่อันเดียว
นายนายนาย
มันใส่สองอันไม่ได้
เธอลองขยับ
มึง
วันนี้
ขึ้นหน่อยสิล่ะ
ไปปะ
ขยับหมดแล้วทุกรูแล้วเพื่อน
ไปไหน
มึงถามว่านายวันนี้นายได้ไปนู่นเปล่า
ไปไหนไปงานนี้เปล่า
เออ
นายนาย วันนี้ นายได้ ไป งาน นิ้ว
แล้วก็ไงต่อเพื่อนอย่าเพิ่งส่งอย่าเพิ่งส่งถ้าเกิดมันตอบ มันจะไปเที่ยวที่อะไรที่แรกมันบอกมันจะไม่ไป
ใช่เลย
มีกูนี่เนี่ยอยากไปก็ไม่เคยไปอ่ะ
พันอันนั้นออกแล้วนะ
แล้วกูต้องทำไงเนี่ย
ก็ดึงเด็ดึงให้ตึงอะตึงยังล่ะ อีกสักหน่อยก็ได้ สักหน่อยก็ได้ ดึงอีก แล้วมึงก็ต้องขึ้นไปแก้นี่อีกนะดา
ยากไหม ยากไหม
ไม่เท่าไร
ล้าเลยนะ
ไม่เท่าไหร่
ยากไหมอันนี้
ฮะ
มันยากไหมอ่ะ
มันก็ทำเหมือนกันน่ะ
มันไม่เป็นหรอ
มันก็ทำคู่กันน่ะ
ระหว่างหัวกับท้ายไหนยากกว่ากัน
เท่ากัน
ใช่เลย
เพราะว่าไอ้ดาก็ต้องลงขึ้นมาถอดนี่
อ๋อ
มันก็ทำเท่ากันเลย ติดแล้วไม่ได้แล้ว แค่ไหนแค่นั้น
แล้วถ้ากูขึ้นตอนไหนนะ
มึงรอมันลงมามันก็ต้องขึ้นต่อ
เออ
มึงต้องไปปลดอันนี้ปลดนี้แล้วก็เอาสายลงแค่นั้นเองแล้วก็รอไอ้ฝั่งนู้นเอาสายลงมึงก็ต้องเดินไปนู่นกันอีก แล้วก็รอทำให้มันสายลง
ไม่อยากทำเลย
โอ้ยตีนกู
นี่ถอดไหมวะ ปวดอะ
เพื่อนตบยุงที่ตีนให้หน่อยดิมันกัดอ่ะมันเจ็บมากเลยนะ อืมตบเองก็ได้เพื่อนไม่เป็นไร
จะให้เก่า
ฟอร์ดเรนเจอร์ ไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านไม่ได้ต่อไปจะอ่าน
บอดเลยเชื่อ ไม่รู้อ่ะปีใหม่เนี่ยทุกคนอ่ะ แกงดูกันไม่ทำใครอ่ะ
ทำไมวะ
กินเหล้าดูกันไม่
กินเหล้าสูบบุหรี่กินเหล้าสูบบุหรี่
ไอ้แฮมเป็นอะไรอ่ะเพื่อน
บ้านใคร
บ้านกูมึงไม่มากันอ่ะ
เอาจัด
บอกว่าไปทับเบอร์ก่อนแล้วค่อยกลับมาเอ้า
เออเลิกถ้าเปิดพร้อมมันแล้วกลับมาจัดแม่งเลย
เหี้ยวันที่3เนี่ย
กูลืมไปแล้ว
ไปทำไม
มันไม่ใช่เพื่อนไงลืมไปแล้วมันเอาออกเหรอ
เป็นมันบวชพี่มึงไง
เหี้ยพี่กูชวนทุกคนเลย
ใช่เลย
มันต้องแบบอยู่กับเพื่อนไงปีใหม่นี่
หาบวชพี่มึงอะ
เออ
ที่ไหน
พี่กูชวนทุกคนเลย
ที่ไหน
หน้าวัดไหนเหี้ยบ้านอยู่หน้าวัด
แล้วมึงจะไปทำเบิกวันไหน
1 2ไปแล้วครับมากินเนี่ยแล้ว
กูแค่วันที่สำเร็จ
ก็แหมได้
เหี้ยไปดิ
ว่าแต่
ปีใหม่ก่อนกูสะสมแล้ว
ทำเบิกกูไป
ใช่
ดาวไปด้วย
ไม่เอาหมา
หมดแล้ว
ไม่เอานะ
อ๋อว่าแล้วทำไมถึง story บ่อย
เพ้อเจอ
จะพอ5 วันไหมเนาะ
เอาไหม
จะพ้น3-4 วันอ่ะ
ไปด้วย
ดาวไปปะ
ไปไหน
ไปทับเบิก
ไปดิ
ไอ้ชาเริ่มแล้ว
เออไอ้เหี้ย
สรุปทิ้งกูหมดเลย
ไอ้เหี้ย
ก็เนี่ยวันเกิด
กินไปกินไปไอ้ดาว
พี่บอกวันไหน
เอ้ย
แม่ก็ลองกินวันเกิดแอลวันอาทิตย์ก็ได้
มึงก็ไม่ลุก
ก็ไม่กลับบ้าน
เขาปีน2 รอบเลยเพื่อน
อุ้ย ตกใจ โดนนิ้ว
ดีไม่ทิ่มตา ที่มันตายหัวยุบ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 ว่ะ
กูยังขึ้นไม่ถึงเลยเรียกกู ไอ้จิ๊บหายกูยังขึ้นไม่ถึงเลย
มันรู้แล้ว
กูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
อือ นี่คนนี้มันจะฟาดหัวชมพู่เอ้ยอีนี่เว้ย อีวิภาแล้วน่ะ อู้ เนี่ยโดนจริงๆอีนี่กันเลยน่ะ
สมบอก ตีนผู้ชายด้วย
เออ
ตะวันเล็กตาเล็ก
เมื่อเช้าผมหมดไป1,000เล่นบัคคาร่าครั้งแรกอ้าวแล้วไปเล่นทำไมน้องเบา150จัด ใจเย็นนะตามคิวตามคิวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้แจมลุ่มแจมลุ่ม ไปฮะอร่อยตุยฮะ ชิดชิดว้าวชิดชิดว้าว สวัสดีครับสวัสดีคนดูที่เพิ่งเข้าใหม่ครับผมสวัสดีทุกคนนะเซฮายนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมเวลคัมตูบางกรวยฮะ ไปฮะอร่อยทุยฮะ ไปผมบะไปดี ไปหมุนบางๆไปครับผมอ่ะเลยทุย ไปมึบเข้าไป สวยดอกแรกมาดีปล่อยไปฮะ มาเข้าไปอุ้ยแม่เคด้วยไม่มาว่ะ ปล่อยไปฮะมาเข้าไปเคด้วยไปครับผมไหลปูเดี๋ยวไปฮะมา10ต่อโอ้โห10ไม่ลง ไหลไป มาเข้าไปเรียบร้อย ไหลปุยหรือว่า สวยงามมาก very good
เว้นตักแผ่นรองสองอัน
แล้วมัดไว้ที่เท้าของเขา สิ่งนี้จะหลีกเลี่ยงการทิ้งเส้นทางไว้ในทรายเพื่อไม่ให้ศัตรู
แกะเลยเปล่า แกะออกไปเลยเปล่า
พบ จากนั้นเขาหยิบหูฟังของหญิงสาว วางไว้ที่ไกลและสูง สร้างฉากทำหูฟังหล่นโดยไม่ได้ตั้งใจ ให้ศัตรูคิดว่าเขาและผู้หญิงกลิ้งลงมาจากที่นี่ แล้วรีบซ่อนตัวกับหญิงสาว อีกฝ่ายไล่ตามมาถึงอย่างรวดเร็ว สังเกตเห็นพวกมันเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เบนประหม่าจนไม่กล้าหายใจ หลังจากค้นหาอยู่พักหนึ่ง แน่นอนว่านักฆ่าพบหูฟัง พวกเขาคิดว่าพวกเบนออกไปจากที่นี่แล้ว จึงจากไปทันทีโดยไม่รีรอ เห็นอีกฝ่ายไปไกลแล้ว เบนตัดสินใจกำจัดชีวิตหลังความตาย ทั้งสองจึงใช้มีดตัดสายถังน้ำมัน จากนั้นไม่ลืมเอาอาหารของพวกมันไปให้หมด ในขั้นต้นเบนสามารถข้ามทะเลทรายได้อย่างง่ายดาย แต่กลางถนนเขาชนก้อนหินที่แหลมคมและยางแตก ไม่มีทางอื่นพวกเขาจึงต้องลงจากรถแล้วเดินไป แต่การจะออกจากชายแดนนั้นไม่ง่ายเลย แถมยังต้องพาหญิงสาวที่ตั้งท้องไปด้วยอีก ทันใดนั้นเบนก็รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวด้านหลัง หันไปยิงทันที โชคดีที่เป็นเพียงกระป๋องน้ำที่ถูกลมพัดปลิวไป เบนเดินไปเตะกระป๋องน้ำและเดินทางต่อไป แต่น้ำกระป๋องนี้ไม่ใช่แค่ถูกพวกเท่านั้น เพราะต้องการแก้แค้นเบนหัวโล้น มันกลิ้งไปที่เท้าของนักฆ่าที่ไล่ตามเบน
เว้ ย
ตามทิศทางของลมนักฆ่ารู้ตัวว่าถูกหลอกแล้ว ดังนั้นจึงหันกลับไปไล่ล่าต่อไป
ยอด
ไม่นานพวกเขาก็เห็นเบนแต่ไกล
เหล็กหลุด
ยิงปืนเตือนทันทีพอเห็นแบบนั้นทั้งสองจึงรีบเอาเท้าพาดคอแล้ววิ่ง
มึงก็ใช้ข้างเดียวดิ เอาเสียบดิ มึงก็เอาเสียบดิเอามือเสียบอ่ะเออ
ระหว่างทางหญิงสาวพบศพสองศพก็กลัวจนนั่งบนพื้นดิน เธอกังวลว่าเขาเอง
เอามือเสียบแล้วก็เออ แล้วก็เอาขาข้างนี้ลง
แน่นอนว่านักฆ่าพบเบนอย่างรวดเร็วแต่เมื่อเข้าไปใกล้ๆเพิ่งรู้ว่ามันเป็นแค่คนหนึ่งในตอนที่สอง
เออ โยนลงมาเลย
หน้าเขามีเพียงสองตอน
โยนลงมาย่ากะย่า
กองกำลังลาดตระเวนในเวลานี้เบนพาหญิงสาวไปยังสถานที่ที่เรียกว่าชายแดนเม็กซิโก
อย่าเลยเดี๋ยวเขาด่า
ชัยชนะอยู่ตรงหน้าแล้ว ทั้งสองคนตัดสินใจที่จะเสี่ยงชีวิตวิ่งข้ามไป เบนหยิบเลื่อยไฟฟ้าออกมาจากกระเป๋าของเขา รีบตัดตะแกรงลวดเป็นรูใหญ่
นี่แหละกูก็ทำแบบนี้แหละตอนเหล็กกูหลุดอยู่ข้างบนน่ะ
ตอนนี้นักฆ่าไล่ตามมาถึงหน้า แล้ว เห็นแบบนั้นเบนจึงให้หญิงสาวปีนข้ามไปก่อน แต่ไม่คาดคิดว่าเมื่อถึงตาของเขา เบนกลับติดอยู่บนตะแกรงเหล็ก เพราะพุงของเขาใหญ่เกินไป เขาเคยเป็นเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนที่ชายแดนสหรัฐเม็กซิโก แต่วันนี้เขากลับติดอยู่บนกำแพงที่ชายแดนเห็นนักฆ่าใกล้เข้ามา
ก็ปล่อยลงเลยจะถึงอยู่แล้วนะชิบหาย
เทแรงกายแรงใจทั้งหมด และในที่สุดก็ทำได้สำเร็จ แต่ตาข่ายเริ่มป้องกันกระสุน เบนถูกนักฆ่าขู่ด้วยปืน แต่เบนก็ไม่ธรรมดา เขาโยนกระเป๋าของเขาทำให้มันตกลงบนเครื่องมือ แล้วหันศีรษะไปตะโกนใส่นักฆ่าฝั่งตรงข้าม แกกลับไปเล่นกับพ่อของแก
ไอ้นี่ดิเลิกอัดวิดีโอดิ
นักฆ่าเข้าใจเบนกำลังยืนอยู่บนแผ่นดินอเมริกา เพียงแค่ยิงปืน เมื่อตำรวจสายตรวจมาถึงก็ถือว่าพวกเขาเรียบร้อย หัวหน้าจึงพูดกับเบนว่า เราจะพบกันอีกครั้งในภายหลัง ยิ้มแบบผิดศีลธรรมแล้วหันไปจากไป นั่นทำให้เบนดูโง่ นักฆ่าปล่อยเขาไปอย่างง่ายดายแต่เขาไม่รู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ตอนนี้พวกเขาไม่เพียงแค่ต้องคอยมองนักฆ่าเท่านั้นแต่ต้อง